จนกว่าความตายจะพรากเราสอง ทุกคำที่เธอพูด ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันก็ยินดี
จนกว่าความตายจะพรากเราสอง ทุกคำที่คุณพูด ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันก็ยินดีค่ะ น่าอร่อยจัง
เนี่ยเหรอ
ทำเพิ่มอีกดีไหมนะ
แชมเปญจะอร่อยสุดในความเย็น7 กับ 8 องศา
นี่คุณอา
ยังไม่ได้ดื่มเลยแต่เหมือนจะเมาแล้ว
อย่าเพิ่งรีบเมาสิ
โอ้ย
ดื่มสิ
อาก็อีกคนนึงอ่ะ
เป็นอะไรไหมคะ ดูเหมือนจะไม่สบายนะเนี่ย
ผมไม่เป็นไรครับ
โอเค7 องศาแล้ว ว่าไงเอาสักแก้วไหม
ครับขอบคุณครับ
ไม่นะ
ประธานคิมประธานคิม
เฮ้ยจริงๆเลย
เฮ้ยระวังกันหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะพวกอาสองคนเนี่ยจะประมาทเกินไปแล้วนะ อะไรเนี่ยเหมือนเคยพูดแบบนี้มาก่อนเลย
ร้องเพลงเลย ร้องเพลงเลย ร้องเพลงเลย
ไม่ค่ะฉันร้องไม่ได้ฉันร้องไม่ได้ค่ะร้องไม่ได้จริงๆ
이렇게 많은 사람들 가운데 너를 만난 건 정말 행운이야.
이렇게 넓은 세상 한가운데
ร้องพร้อมกัน
그댈 만난 건 나 역시 기쁨이야.
이렇게 많은 사람들 가운데.
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ